เปิดทำเนียบ สิบ ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของหงส์แดงลิเวอร์พูล อันดับ สิบ แฮร์รี่ แชมเบอร์ส หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประตูใน สามร้อยสามสิบเก้า นัด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด อันดับ เก้า ไมเคิล โอเว่น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประตูใน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นัด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสี่ อันดับ แปด เคนนี่ ดักกิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประตูใน ห้าร้อยสิบห้า นัด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันดับ เจ็ด ล็อบบี้ ฟาวเลอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตูใน สามร้อยหกสิบเก้า นัด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันหนึ่ง และปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด อันดับ หก สตีเวน เจอราร์ด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ประตูใน เจ็ดร้อยสิบ นัด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสิบห้า อันดับ ห้า บิลลี่ ลิดเดล สองร้อยยี่สิบแปด ประตูใน ห้าร้อยสามสิบสี่ นัด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด อันดับ สี่ กอร์ดอน ฮอดสัน สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูใน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นัด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก อันดับ สาม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สองร้อยสี่สิบสี่ ประตูใน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นัด เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน อันดับ สอง โรเจอร์ ฮัน สองร้อยแปดสิบห้า ประตูใน สี่ร้อยเก้าสิบสอง นัด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า อันดับสุดท้ายอันดับที่ หนึ่ง เอียนรัช สามร้อยห้าสิบหก ประตูใน หกร้อยหกสิบ นัด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และยินดีกับแชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ